สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ อยู่ที่ห้องทำงานนะครับ พอดี เมื่อเช้าวันนี้วันพระ ก็ เมื่อเช้านั่งนิ่งๆอยู่หน้าบ้าน นะคิดถึงเรื่องราวที่เรา ตามติดชีวิตเราไปครั้งก่อนที่อยู่วัดกลางตอนที่ไปทำบุญนะครับ แล้วก็ได้ตามติดชีวิตเราได้พูดถึงเรื่องการเบิร์นเอาท์นะครับ แล้วก็วิธีแก้ปัญหาวิธีแก้การเบิร์นเอาท์ของตัวเราเองนะครับนะก็ ที่จริงเราก็อ่านการเบิร์นเอาท์คืออะไร แล้วก็อ่าน วิธีแก้ไขของคนอื่นมาเยอะพอสมควร แต่บางทีก็ ปรับใช้กับของเราไม่ได้บางทีนะครับ แต่เราก็พยายามคิดค้นหาวิธีของตัวเองนะก็ทำให้ ได้เรื่องการวางแผนงานต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะนะอันนี้ผลของการ นั่งวิเคราะห์ตัวเองนะครับ มันทำให้ดีขึ้นดีขึ้นว่าเออถ้าเรามีแผนงานแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ว่าเราจะทำอะไรทำทำอะไรทำอะไรทำอะไรดูสิ เวลาเวลา นึกอะไรออกแล้วก็อยากจะพูดพูดออกมาเร็วๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เออลิ้นพันกันลิ้นพันกันนะครับอ่ะการเบิร์นเอาท์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ แก้ปัญหาผมแก้ปัญหาด้วยการวางแผน คืออย่างพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรก็วางแผนเย็นนี้คร่าวๆไว้ก่อนช่วงห้าโมงเย็นพอเราเลิกงานหกโมงเย็นนะครับนะ ห้าโมงเย็นก็จะเริ่มวางแผนงานของวันพรุ่งนี้นะครับก็มีก็มีสมุดอยู่เล่มหนึ่งเอาไว้วางแผนงานเบิร์นเอาท์สมุดเละลายสวยด้วย นะก็ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างหรือไม่ก็ตอนเช้า คือวางแผนเย็นนี้เสร็จแล้วปุ๊บตอนเช้าถ้าตื่นมาแล้วได้แผนอะไรที่มัน มันมาประยุกต์กับแผนเก่าที่เราวางเอาไว้ของเมื่อวานมันก็ดีมันก็ดีจริงๆดีมากๆเลย <laughs> ก็เป็นเป็นเนี้ยก็เลยวางแผนเอาไว้นะครับทีนี้พอ รุ่งเช้ามาก็สบายใจคือก่อนนอนก็จะสบายใจเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแผนอยู่แล้วเราก็จะไม่ไม่ไม่ทุกข์ใจไม่อะไรไม่กังวลเรียกว่าไม่กังวลดีกว่าแล้วก็พลังในร่างกายก็เริ่มมีนะครับเริ่มมีขึ้นก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผลของ เอ่อผลของเอ่อ อะไรอะไร ในช่วงเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นึกอะไรไม่ค่อยออกก็มีนะ ผลของการ คิดผลของการตกผลึกของความคิด ว่า ในชีวิตเราทำไมช่วงที่ผ่านมามันถึง เบิร์นเอาท์มันถึงหมดไฟในการทำงานมันถึงหมดไฟในการดำเนินชีวิตมีนะบางวันหมดไฟในการดำเนินชีวิตนะครับก็มาถึงคิดถึงการวางแผน อะไรที่ไม่อยู่ในแผนอะไรที่มันไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ไม่ได้ทุกข์ใจไม่ได้อะไรอ๋อ ช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้เนี่ยช่างมันเถอะนะผลของการแก้ปัญหาการเบิร์นเอาท์ก็ดีขึ้น ได้สองวันละ สองวันดีขึ้นสองวันดีขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ การทำงานมันมันราบรื่นดีขึ้นการดำเนินชีวิตมันก็ดีขึ้น แล้วก็พักผ่อนก็หลับได้เต็มที่มากขึ้นนะครับในการพัฒนาการวางแผนดีที่สุด วางแผนแล้วก็ทำตามแผนนะครับทำตามแผนมันอาจจะมีผิดแผนบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ค่อยหาวิธีปรับให้มันอยู่ในแผนจูนให้มันอยู่ในแผนแค่นั้นเอง นะก็ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยแล้วก็ยังเหลือแผน คือแผนรายวันเราทำได้แล้วแผนรายสัปดาห์ก็ทำได้แล้ว เราเหลือแผนรายเดือนรายปีรายห้าปีรายสิบปี อันนี้คือแผนชีวิตระยะยาวนะครับนะระยะยาวตอนนี้ก็ใกล้ห้าสิบแล้วจะเกษียณตอนไหนจะอะไรยังไงเนี่ยแผนมันก็มีอยู่ในหัวโอ้ก็ดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีถนนให้เดินนะมีทางให้เดินมีทางให้ไปมี แล้วมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ต้องกังวลละมีเส้นทางให้ไปละไปตามเส้นทางนี้ไปตามเส้นที่เราวางแผนเอาไว้นะ มันต้องไม่ต้องกังวลแล้วก็จะทำงานอื่นจะอะไรยังไงก็มีความสุขแหละ จะฟังเพลงก็มีความสุขจะ ตัดต่อวิดีโอจะทำคลิปอะไรต่างๆออกมามันก็มีความสุขนะครับนี่การวางแผน อยู่ที่การวางแผนแก้ปัญหาการ Burn Out ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับก็เลยถ่ายทอดออกมาเป็นตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดอาการ Burn Out หาสาเหตุของการ Burn Out แล้วก็วางแผนดีที่สุดคือวางแผนวางแผนแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนแต่ละปี นะครับวางแผน ระยะยาวเอาไว้เลย อย่าคิดว่าแผนไม่สำคัญแผนคือทิศทางที่จะทำให้เราเดินไปตามเส้นทางนั้นเห็นไหมวางแผนนะครับขอบคุณครับ